สวัสดีครับวันนี้พบกับพ่อค้าหมูอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้พ่อค้าหมูจะพามาดูวิธีการแล่นะครับนี่นะฮะสไลด์หมู3ชั้นนะฮะ สไลด์เป็นหมูกระทะสไลด์เป็นเบคอนเป็นชิ้นออกมานะครับ นะฮะ ต้นเราก็นำ3ชั้นมาตัดเป็นเส้นก่อนนะครับเส้นใหญ่ๆนะฮะประมาณสักฝ่ามือนะครับนะ แล้วเราก็นำมาตัดเป็นชิ้นนะเป็นท่อนอีกทีนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นท่อนประมาณนี้นะ ก่อนที่เราจะนำไปสไลด์นะครับ เห็นไหมครับ ที่เราตัดแบบนี้เพื่อให้ง่ายต่อการสไลด์นะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็มานำมาสไลด์ต่อนะโยนเข้าเครื่องเลยนะครับทีนี้นะเพื่อนเห็นไหมครับนี่นะครับ มันก็จะออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นแผ่นแบบนี้เพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้ความหนาอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับนะ นี่นะฮะ